เรื่องโมดี้ไงโม
ครับ
เออ
ดี้
โมดีครับ
นะฮะโมดีมาสายสามนะฮะอินเดียเศรษฐกิจของอินเดียนี่จะโชติช่วงชัชวาลต่อไปอีกเนาะ
ครับ
แต่มันก็ชนะไม่แลน
ถ้าอย่างนี้
ไม่ขาดนะ
สไลด์นะอาจารย์
เออ
ครับครับคราวนี้เพราะตอนเขียนบทความนี่เป็น exit poll exit poll นี่มองว่าแบบว่าโอ้จะได้เยอะเลยนะฮะก็
สไลด์ อืม
ใช่แลนสไลด์ปรากฏออกมาได้เฉียดฉิวเนอะคือพรรคของตัว ท่านนายกโมดีเนี่ยBJP เนี่ย <laughs> ชื่อไทยอะไรผลิติ ยะชนตะอะไรประมาณเนี้ยนะฮะก็
BJP ได้แค่ 239ที่นั่งเอง
BJP ใช่ใช่ก็เข้าใจว่าตอนปี 2019 เนี่ยเขาได้ประมาณ 350 กว่าที่นั่งนะครับผมเอาอันนี้ถ้ารวมหมายถึงถ้ารวมพรรค ที่เป็นพันธมิตรด้วยนะครับผมนะ
อืม
ก็ตอนนี้ได้ 292 นะตอน 2019 เนี่ยได้ประมาณ 352 นะครับผมก็ลดลงไป
อืม
60 ที่แถวๆนั้นนะฮะพรรค ฝ่ายค้านนะครับพรรคคองเกรสแล้วก็พันธมิตรเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมก็จาก 92 ขึ้นมาเป็น 235 ก็ขึ้นมา ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะจริงๆผู้นำของคองเกรสนี่เข้าใจว่าเป็นหลานของคุณ
ฮะ
คานธีเนอะนะฮะ
ลาหุนคานธี
ก็
ใช่ครับอืม
ลาหุลคานธีนะชื่อเหมือน บุตรพระพุทธเจ้าเลยเนอะนะฮะด้าน
ครับผม
อืมอืมอืม
บุตรเจ้าชายเสือสะนะฮะก็ต้องดูต่อกันดูกันไปว่าภาพเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่า แต่ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยภาพของเศรษฐกิจของอินเดียเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างได้เยอะนะแล้วก็เป็นประเทศที่ชั้นนำเลยหมายถึงประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่การเติบโตดีที่สุดในโลกนะโต 8% กว่านะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ใหญ่เป็นอันดับ5นะครับผมแล้วก็กำลังจะขึ้นเป็นอันดับ3ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับผมนะก็อีก
อืม
3-4 ปีข้างหน้านะครับผมนะซึ่งก็ต้องยอมรับนะว่าจริงๆแล้วถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ยก็ ตัวความภาพของเศรษฐกิจของอินเดียที่ฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยก็ฟื้นมาท่ามกลางในเรื่องของ ความเสี่ยงของโลกเนอะอย่างที่เราได้คุยกันเนอะเรื่องของการลดระดับกระแสโลกาภิวัตน์การที่
ฮะ
จะเน้นการส่งออกเน้นการพึ่งพิงเรื่องของต่างประเทศแบบสมัยจีนที่เขาโตขึ้นมาในช่วงปี 90 เนี่ยไม่ได้แบบเดิมใช่ไหมฮะ หรือว่าการที่เมื่อจริงๆเมื่อ
อืม
4-5 ปีที่ผ่านมานี่เองผมก็ทำงานอยู่ก็เราก็ยังจำกันได้ว่าอินเดียเนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งใน Fragile Five คือประเทศเศรษฐกิจที่อ่อนแอตลาดเกิดใหม่ที่อ่อนแอ5ประเทศนะครับผมก็คือมีอินเดียมีตุรกีบราซิลแอฟริกาใต้แล้วก็อินโดนีเซียบ้านเรากลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยประเทศ
อืม ครับ
Fragile Five เนี่ยดูแข็งแกร่งขึ้นค่อนข้างเยอะนะฮะสาเหตุหลักๆก็ที่เขาบอกว่าอ่อนแอในช่วงนั้นคือเป็นความเสี่ยงต่อเรื่องของค่าเงินเพราะว่ามีการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดในระดับสูงมี
อืม
เรื่องของการที่พึ่งพิงเงินตราจากต่างประเทศเงินไหลเข้ามาเยอะอะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้นพอวันว่าอย่างอเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ยหรืออะไรต่างๆประเทศเหล่านี้จะต้องเริ่มความเสี่ยงค่าเงินเราก็ต้องเข้าไปดูอะไรเงี้ยนะครับผมก็แต่กลายเป็นว่าตอนนี้อินเดียเนี่ยเป็นที่อิจฉาของเศรษฐกิจ ใหญ่ขนาดใหญ่ทั่วโลกนะครับผมหรือแม้เศรษฐกิจทั่วโลกบ้านเราจริงๆก็อิจฉาแหละแต่ตัวผมเองเนี่ยมองใช่ไหมฮะเขาโต
อืม
8% เราโต 1% นะครับนะฮะแล้วก็ประเด็นที่3ที่อาจจะเรียกว่า ค่อนข้างเป็นข้อจำกัดของ อินเดียในสมัยก่อนก็คือเรื่องซึ่งปัจจุบันนี้ก็ด้วยก็คือเรื่องคนยากจนจริงๆอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คะแนนนิยมหมายถึงคะแนนเสียงของที่นั่งของ คุณโมดีหรือพรรคของท่านเนี่ยลดลงนะครับผมก็เพราะว่า
อืม
คนยากจนยังเยอะอยู่คือถึงแม้ว่าจะดึงภาพเศรษฐกิจให้เติบโตขึ้นค่อนข้างแรงได้แต่ว่ามันยัง trickle down หรือมันยังไหลไปสู่คนยากจนไม่เท่าไหร่
อืมอืม
นะครับผมนะแต่ว่าจริงๆเนี่ย ข้อดีข้อ ภาพนี้เนี่ยเขามีทางแก้ในระดับหนึ่งนะแต่ก็อาจจะเป็นทางแก้ที่เป็นชั่วคราวนะฮะก็ ผมเรียกว่า โมดีโนมิก นะฮะ หรือว่าเป็นภาพของ เรื่องของโมเดลด้านเศรษฐกิจของคุณโมดีนะครับผมของคุณ
ครับ
นเรนทราโมดีเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นเคล็ดลับหรือปัจจัยอยู่3ด้านนะครับผมนะ อย่างแรกก็คือผมเห็นว่าเรื่องของการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานของเขาเนี่ย เน้นมหาศาลมากนะถ้าเราไปอินเดียตอนนี้เนี่ยโหเรื่องของสนามบินนี่ขึ้นมามากมายเลยตอนนี้มีประมาณเกือบ 150แห่งแล้วใช่นะฮะเป็น2เท่าเมื่อเทียบกับเมื่อ10ปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็กำลังตัดถนนเพิ่มขึ้น10,000
อืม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 
กิโลนะฮะต่อปีนะฮะทุกๆปีนี่มีการตัดถนนเพิ่มนะฮะแล้วก็มีการเริ่มมาเรื่องของ ตัว พลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์อะไรต่างๆเนี่ยก็มีการเพิ่มในเรื่องของการนำผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เนี่ยปีละประมาณ15กิกะวัตต์ก็คือค่อนข้างเยอะนะครับผม หรือว่าอย่าง ที่เรา รัฐหรือว่า มณฑลที่เราไปเที่ยวกันนะฮะตัวอุตตรประเทศเนี่ยที่มีทัชมาฮาลแล้วก็มีสถานที่สำคัญอะไรต่างๆเนี่ยโอ้ตอนนี้โรงแรมก็ขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวเรื่องของรายได้ของคนในนั้นเนี่ยโอ้โหขึ้นมาค่อนข้างเยอะก่อนหน้านี้เนี่ย ปี รายได้ต่อคนเนี่ยประมาณ $1,000 ต่อคนต่อปีนะครับคือถ้าเทียบแล้วก็เท่ากับประเทศยากจนใน
ครับ
อืม
แอฟริกาเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะก็เพราะว่าเรื่องของการเน้นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับผมซึ่งนอกจากโครงสร้างพื้นฐานที่จับต้องได้แล้วเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานที่จับต้องไม่ได้อย่างเช่นพวกเงินดิจิตอลนะฮะเรื่องของการระบบการโอนเงินนะไม่ใช่เงินดิจิตอลแบบบ้านเราที่กำลังคุยกันอยู่นะแต่ว่าเป็น
อืมอืมอืมก็ระบบชำระเงิน
คล้ายๆแบบ
อืม
mobile banking อะไรทั้งหลาย
ใช่คล้ายๆพร้อมเพย์ใช่ใช่ใช่อันนี้เนี่ยโอ้โห พัฒนาขึ้นค่อนข้างเร็วนะฮะแล้วก็ภาษีเขาจ่ายดิจิตอลได้นะครับผมแล้วก็ภาพในเรื่องของด้านการเงินที่เป็นดิจิตอลเนี่ยค่อนข้างเร็วนะนอกจากนั้นนะก็ในเรื่องของตัว อันนี้ผมเสริมนิดนึงก็คือเรื่องของ banking เนี่ยเขาก็มีการพัฒนาไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมนะก็ มีการ consolidate คือลดขนาดลดจำนวนของแบงก์ลงนะฮะแล้วก็รวมไปถึงลดในเรื่องของส่วนต่างของดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากลงด้วยมันก็ทำให้เรื่องของการ กู้ยืมอะไรต่างๆมันง่ายขึ้นนะฮะก็ภาพหลักๆเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับผม ทั้งในเรื่องของที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้นี่หลักๆก็เป็นเพราะว่าภาครัฐเนี่ยมีการลงทุนมีการก่อหนี้มากขึ้นก็หนี้สาธารณะก็เพิ่มขึ้นนะฮะจากประมาณ 66.7% GDP นะฮะประมาณปี 2012 เนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 87.2 นะฮะแต่ว่ามัน
อืม
ครับ
เป็นหนี้ที่ก่อครับมันเป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดผลผลิตเพราะว่า
ต้องมันไม่ได้เป็น
มันไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานอย่างรวดเร็ว
NPL มันเป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดราย
มันไม่ได้เป็นหนี้เสีย
ใช่
ได้เพราะว่าเอาไป
อืม
ใช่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 มันไม่เหมือนกับหนี้ไม่เหมือนกับเอาเงินมาแจกเฉยๆนะครับผมนะก็แต่ว่ามันเป็นการที่เอามาสร้างเนี่ยมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าทำให้ประเทศเติบโตขึ้นมีภาษีมากขึ้นทำให้การขาดดุลงบประมาณในลดลงจาก
ลงทุนใช่ไหม แจกอืม
9.2% GDP ก็มาเหลือประมาณ 5.8% GDP นะครับผมแล้วก็จะลงเหลือประมาณ 4.5% ที่
อืม อืม
IMF เขาคาดนะครับผมนะแล้วก็ทำให้ S&P ก็มีการปรับมุมมอง
ครับ
credit rating ของประเทศขึ้นนะฮะแล้วก็ส่วน JP Morgan ก็มีการนำพันธบัตรอินเดียเนี่ยมาเข้าคำนวณในดัชนีพันธบัตรตลาดเกิดใหม่นะครับผมในขณะที่ก็ลดระดับ
อืม อืม
ลดน้ำหนักของพันธบัตรไทยที่อยู่ในตัวดัชนีนั้นลงนะฮะซึ่งเขาก็มีการวิเคราะห์กันว่าก็จะทำให้เงินไหลออกจากในเรื่องของตลาดบอนด์ไทยเนี่ยอันนี้เสริมนะฮะประมาณ เข้าใจว่าเป็นประมาณ1,000 ล้าน บาทนะฮะต่อเดือนนะครับผมจากภาพเช่นนี้นะฮะอันนี้คือเสาหลักแรกก็คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเสาหลักที่2ก็คือเรื่องของ
อืม
การส่งออกด้านบริการนะครับผมก็แน่นอนอินเดียเขาเป็น tech hub นะในเอเชียนะฮะเป็นมีด้านเทคโนโลยีในค่อนข้างเชี่ยวชาญนะครับโดยเฉพาะในเมือง
ซิลิคอนวัลเลย์ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่เมืองบังกะลอเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะแต่นอกจากนั้นเนี่ยก็คือเขาก็ต่อยอดคือเอาตัวนี้เป็น springboard แล้วก็ ตอนนี้ก็พัฒนาเขาเรียกว่าศูนย์พัฒนาความสามารถระดับโลก Global Capability Center นะฮะก็คล้ายๆว่าถ้าเราอยากจะไป เป็นพวก consult นะครับผมอยากที่จะไปปรึกษา consult อะไรด้านพวก R&D ที่เกี่ยวข้องกับด้าน กฎหมายด้านบัญชีอะไรต่างๆเขาก็จะมีภาพพวกนี้เราก็เป็นออนไลน์ consult ได้นะครับผมก็
อืม
สามารถพัฒนาได้เยอะพวกด้านบริการนี้ก็ทำให้
ครับ
GDP เขาเติบโตมากขึ้นนะฮะเป็นไซส์ก็ใหญ่ขึ้นประมาณ 10% ของ GDP โดยภาพรวม และสุดท้ายก็คือระบบสวัสดิการนะฮะก็เรื่องของการจริงๆก็คือคล้ายๆการจ่ายเงินหรือว่าบ้านเราก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสมัยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมของ
อืม อืม
ท่านพลเอกประยุทธ์นะฮะก็อันนั้นเนี่ยเป็นการโอนเงินโดยดิจิทัลนะฮะแล้วก็ด้วยความที่ระบบ banking digital banking digital payment ของเขาค่อนข้างดีอย่างที่ได้เรียนไปนะฮะตั้งแต่สมัย อดีตผู้ว่าการ แบงก์ชาติอินเดียนะฮะก็คือคุณลุงการามราจันเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นนักเศรษฐศาสตร์ดังผมก็ใน thesis ผมก็
อืม
quote ท่านนะครับผมก็ท่านก็มาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติอินเดียแล้วก็มีการพัฒนาปฏิรูปเรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลรวมถึงปฏิรูปธนาคารที่ผมได้เรียนไปเมื่อกี้นี้นะฮะก็ค่อนข้างชื่นชมท่านนะฮะก็ทำให้พอภาคการเงินมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะทั้งนโยบายการเงินทั้งระบบการโอนเงินทั้งอะไรต่างๆทั้งระบบธนาคารโดยภาพรวมเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เศรษฐกิจได้ฟื้นขึ้นนะครับผมนะก็คือต้องยอมรับว่าโมดีโนมิกเนี่ยส่วนหนึ่งมันเป็นผลทั้งจากในเรื่องของอะไรอะเรื่องของ สมัยก่อนนะฮะก่อนที่จะเป็นคุณยุคคุณโมดีเนี่ยก็มีการปฏิรูปเศรษฐกิจอินเดียมาในระดับหนึ่งแต่ว่าผลมันก็สืบเนื่องมาแล้วในยุคของแกก็ผลักดันตรงนี้ต่อเอาคนที่หัวก้าวหน้าเข้ามาแล้วแกก็อาจจะเป็น
อืม
strong man leadership นะฮะก็คือใครที่ไม่เห็นด้วยในแง่ของตัวเรื่องของการปฏิรูปแกก็ย้ายออกหรืออะไรประมาณแบบนี้ก็ทำให้ก็มีศัตรูเยอะแต่ว่าในทางหนึ่งมันก็ผลักดันให้
ครับ
GDP หรือว่าภาพเศรษฐกิจเติบโตได้มากขึ้นนะครับผมนะก็
อืม
ตอนนี้ความเข้มข้นในธุรกิจเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยลงนะแล้วก็การคอร์รัปชันก็น้อยลงธุรกิจก็ค่อนข้างหลากหลายขึ้นถึงแม้ว่าก็อาจจะมีบางคนก็พูดว่าเฮ้ยยังไงบางพวกก็ยังเป็นทุนนิยมพวกพ้องนะบริษัทใหญ่ๆก็ยังเติบโตอยู่นะอะไรเงี้ยก็มันก็จริงนะครับผมแต่ว่าความหลากหลายมันก็มีมากขึ้นนะครับผมก็ทำให้ตัวเรื่องของ
อืม
Goldman Sachs เนี่ยเขาก็มองภาพว่าก็ทำให้ชนชั้นกลางในอินเดียก็จะมีมากขึ้นนะครับผมก็
อืม
ตอนนี้คน ประมาณ60ล้านนะครับผมมีเป็นชนชั้นกลางเนี่ยมีรายได้มากกว่า10,000 ดอลลาร์ต่อปีเนี่ยก็จะขึ้นเป็น100 ล้านภายในอีก 2-3 ปีข้างหน้านะครับผมนะ
อืม
แต่กันนั้นก็ตามอย่างที่ผมได้เรียนไปตอนว่าเรื่องของความเสี่ยงของ อินเดียมันคือความเหลื่อมล้ำนะ ถึงแม้คนจะรวยขึ้นแต่ว่าความเหลื่อมล้ำยังค่อนข้างสูงนะ
อืม
ก็คนประชากรที่อยู่ในวัยทำงานประมาณ1,000 ล้านใช่ไหมเขามีประชากรทั้งหมดประมาณ 1,400 ใช่ไหมเท่ากับจีนแต่ว่าคนในวัยทำงานเนี่ยประมาณ1,000 ล้านแค่100 ล้านคนเท่านั้นที่มีงานประจำทำอย่างเป็นทางการและนอกนั้นก็เป็นงานรับจ้างทั่วไปอะไรต่างๆอะไรเงี้ยหรือบางทีก็ตกงานนะฮะซึ่งเขาก็พยายามแก้ไขตรงนี้อยู่ไอ้เรื่องของการโอนเงินก็เป็นส่วนหนึ่งแต่มันเป็นการให้เงินในระยะสั้นแต่ว่าระยะยาวเนี่ยเขาพยายามจะสร้างงานนะฮะก็มีโครงการการจ้างงานภาคการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่ามันก็จะจ้างได้แค่ประมาณ7ล้านตำแหน่งนะครับผมก็ยังยากอันนี้ก็ยังยากแล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คะแนนนิยมของเขาเนี่ย
อืม
หมายถึงลดลงด้วยเพราะว่าคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคนมันดูดีขึ้นจริงแหละแต่ว่า
คือคนยังตกงานอยู่เยอะแยะเลย
อะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้อยากที่จะรู้สึกอยากจะเปลี่ยนมากขึ้นซึ่งอันนี้ค่อนข้างยากแต่ว่าอินเดียก็คงต้องผลักดันต่อไปถ้าในมุมที่ผมไปศึกษามาก็คิดว่าก็คงคือจุดเด่นของเขาคือ IT อ่ะเขาก็คงต้องมาในด้านนี้นะแล้วก็พัฒนาด้านฟินเทคใช่ไหมครับเพราะว่าลิงก์กับด้านการเงิน เรื่องอาหารเรื่องอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวนี้คนก็ไปเที่ยวอินเดียกันมากขึ้นมากนะครับผมนะก็ภาพ
อืม
ครับ
เหล่านี้มันจะค่อยๆทำให้เรื่องของอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องพวกก่อสร้างโรงแรมอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยค่อยๆพัฒนาขึ้นไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพของอินเดียโดยภาพรวมครับผมครับ
อืม
อืมนะครับส่วน
รัฐบาลเราก็พยายามจะเอานักท่องเที่ยวอินเดียมาเที่ยวอ่า
ครับนะฮะผมว่าอีกส่วนหนึ่งสำคัญเนี่ยที่ทำให้โมดีโนมิกเนี่ยเขาโตเนี่ยมันความต่อเนื่องทางการเมืองด้วยเนาะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
อ่า
นะฮะเพราะว่าเขาสามสองสมัยแล้วจะไปสมัยที่สามมันมีระยะเวลามีกระบวนการพัฒนาที่มันต่อเนื่องมันเห็นดอก
สามสมัยอ่ะ
ใช่
เห็นผลนะเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับผมก็ถ้าเผื่อมันอีกสมัยหนึ่งก็คงต้องดูแต่ว่าคุณโมดีก็อาจจะต้องเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยมันก็บ่งชี้ในระดับหนึ่งหรือเปล่าว่าระบบการบริหารหรือสไตล์ในการบริหารที่แบบเป็น strong man มากๆเลยอาจจะค่อนข้างยากอาจจะต้องมีการร่วมกันมากขึ้นเอาหมายถึง
อืมอืม
ฟังทุกหลายภาคส่วนมากขึ้นผมขอแตะนิดเดียวก่อนจะหมดเวลาก็คือว่าถ้าเทียบกับประเทศไทยเนี่ยจริงๆไอ้ภาพสามเสาหลักที่เป็นโมดีโนมิกที่ผมได้เรียนไปเนี่ย
อืมอืม ครับ
มันคือสิ่งที่ผมได้เรียนทั้งสองท่านมาโดยตลอดนะฮะ
ครับ
มันคือการผลักดันผ่านนโยบายการคลังก็คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานผ่านนโยบาย
อืม อืม
อืม
การเงินก็คือการผลักดันผ่านเรื่องของการปฏิรูปด้านภาคธนาคารนะฮะแล้วก็
อืม
ของเขาอีกการหนึ่งก็คือผลักดันผ่านในเรื่องของระบบสวัสดิการนะครับผมซึ่งในมุมผมก็ถ้าประเทศไทยมันคือเรื่องโครงสร้างจริงๆจริงๆเนี่ยภาพสูตรเรื่องของการที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจ ไหนๆก็ตามพัฒนาขึ้นเนี่ยมันไม่ต่างจากที่เราเห็นกันมากเนี่ยมันคือ3เสาหลักเนี่ยแหละการเงินการคลังแล้วก็โครงสร้างเพียงแต่ว่าคุณในบริบทแต่ละประเทศเนี่ยคุณจะพัฒนาคุณจะปรับรูปแบบใดให้ได้จริงๆผมอยากให้รัฐบาลไทยหรือว่ารัฐไทยเนี่ยมาเรียนรู้จากโมเดลของโมดีโนมิกของอินเดียเขาว่าเขาสามารถเติบโตได้ยังไงแล้วเราสามารถเอาบทเรียนที่ดีของเขาเนี่ยมาพัฒนามาปรับให้เราที่ให้ฟื้นขึ้นจากกับดักรายได้ปานกลางที่เรากำลังตกอยู่ได้ยังไงครับผมครับผม
อืม อืม